ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่อง แจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับวันนี้ผมนำ หมูป่านะครับ ที่ คลอดเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาข้างนอกมาให้พี่น้องได้ ได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกครับตัวนี้สิบเอ็ดตัวแล้วก็ตัว อ่าเมียนะครับ สามตัวนะครับ ลูกคลอดมาสามตัวเสียดายเสียดายครับมันทะลุเข้าหากันแล้วก็ต่ออ่าตัวแม่ ที่กินอาหารอยู่นะครับกัดลูกของอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือข้อเสียของการทำคอกที่มันทะลุกันนะครับ ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับในการที่ แยกคอก แยกคอกคลอดในครั้งต่อๆไปนะครับ หลังจาก หมูชุดนี้คลอดออกหมดนะครับผมก็สิ เตรียมการเฮ็ด คอกใหม่นะครับเพื่อ เพื่อลดการสูญเสียของหมูป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่ค่อยพร้อมปานใดนะครับในช่วงที่ ให้แยกเพราะว่ามันดุนะครับก็เลยบอกว่าสิเฮ็ด คอกใหม่นะครับ ตอนนี้เอาแยกมาใส่กันไปแล้วครับร่วมกันไปแล้วครับตอนนี้ ให้มันเป็นกินเดียวกันนะครับอย่าให้เพิ่น กัดกันนะครับ ปัญหาของหมูป่าคือ มักกัดกันนะครับ แม่พันธุ์มีอยู่สามตัวนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับคือตัวนี้ตัวตัวสองตัวนี้เป็นตัวหลอดนะครับที่ยัง ที่ยังหลอดอยู่นะครับ ค่อนข้างสิใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเพิ่น ได้กินท่านโมนะครับแยกตัวเมียเข้าไปแล้วก็ เหลือเฉพาะกลุ่มของเพิ่นนะครับ อ่านะฮะตัวน้อยๆเห็นครับแลนแข็งแรงแล้วนะครับตัวน้อยๆนะครับ ออกมาแข็งแรงแล้วนะครับ ที่ออกมาเร็วก็เพราะว่าย่านเพิ่นอยู่ในคอกข้างในแล้วมันอาจจะแฉะเกินไปนะครับผมก็เลยเอาออกมาข้างนอกเลยนะครับ ยอดทั้งหมดมันอยู่ประมาณสิบหกตัวนะครับลูกสิบหกตัวนะฮะแต่บ่รู้ว่าสิรอดส่ำใดอีกนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดการสูญเสียในการ กัดกันอีกบ่นะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นในครั้งต่อไปอีกนะครับ ในมือที่ถัดไปอีกนะครับ นี่ฮะเป็นบทเรียนเลยนะครับตัวนี้ตาย มีการสูญเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแยกคอกแล้วครับตัวนี้ ซอยคอกใหม่ก่อคอกใหม่กำแพงใหม่นะครับ เห็นเห็นมันดีกว่าเก่านะครับ บ่คุ้มกับการสูญเสียนะครับเฮาถ้าระยะเวลาสามเดือนนะครับสามเดือนกว่านะครับแล้วก็ เอาหมูมาตายจังซี่นี่ค่อนข้างที่ สิเสียเวลาในการเลี้ยงนะครับ เสียเวลาในการเลี้ยงถือว่าขาดทุนนะครับตัวนี้ ครับผมขอบคุณครับผม